สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับผม เฮ้ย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  นี่บีบแตรไว้ก่อน ให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ ครับกับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ ตกใจเบิร์ดวะนะ อ้าว สรุปย้ายบ่อกลับมาบ่อเก่าครับ อาจารย์ชูครับ ดินตรงนู้นที่ย้ายไปเมื่อวานนี้หมดละ เอาคือได้ย้ายกลับมานี่ คือได้ย้ายกลับมานี่
ไม่มีดิน
ไม่มีดิน หาดินไม่ได้หรอก เมื่อวานนี้โอ้ผมกลับไปเส้นนั้นดีนะยายป้าคนเขาขับรถมาใช่ไหม เจองูตัวเท่าแขนอะผมไม่กล้าผ่านไปผมขี่ตรงไปนู่นเลย <laughs> แม่งไปโคตรไกลออกหนองแม่งามหนึ่งนู่นอะ โอ้โหอย่างไกลอะ เขาบอกเจองูเห่าเห่าดงอะเท่าแขนอะ
เหลือไหมจับเลย
นู่ใครจะกล้าน้องงูเห่าเนาะ
มันเอาเลยมันไม่กัดเรา
<laughs> นี่ครับ กลับมาบ่อเดิมครับไม่มีดินครับ ได้มาขุดอยู่ที่เดิมครับผมขุด สระที่มีปลาที่เรามาถ่ายคลิปเมื่อวานนี้แหละที่รถไถติดครับ เจ้าส้มลายครับ น่าจะเพิ่งย้ายมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ข้างล่างเป็นนินเหนียวเลยตัวนี้ใช่ไหมนินเหนียวเลย นี่อาจารย์ชูน่าจะล่วงแค่ดินแข็งครับ นี่กลับมาวิ่งบ่อเดิมครับ บ่อที่ขุดคูสระนั่นแหละ น่าจะประมาณ1.50 เมตรครับนี่ 1.50 เมตรน่าจะได้ครับ สายๆครับผม เราก็ไปดูเจ้าวาเลนไทน์มาเราก็มาดู เจ้าส้มลายกันบ้าง ดีนะผมไม่ดิ่งไปนู่นเลยอ่ะ ดีนะผมมาเส้นนี้ครับ นี่ จัดหนักจัดเต็มครับ อาจารย์ชู ข้างล่างเป็นดินเหนียวเลยครับนี่ เป็นแบบดินเหนียวแบบ ดินเหมือนดินสมองเลย จำเป็นก็เลยต้องขุดได้แค่นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เขาก็ปลูกอ้อยครับนี่ อาจารย์ชูกำลังเล็งแนวครับ ดินก็น่าจะเยอะอยู่ครับตรงนี้ น่าจะถึง น่าจะ 100 กว่าเที่ยวมั้งนี่ ถึงไหม ประมาณ 4 ตัก 5 ตักครับ ประมาณนั้น โอ้ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะหรือตรงเป๋เนี่ย นี่การแต่ง นี่ เสี่ยบอยมาแล้ว งานนี้ก็วิ่งครบทุกคันครับ ฝีมืออยู่แล้วการแต่งขอบ เอาระดับน้ำไหมลูกเพ่ แจ๋ว โอ้โห ดินปล่นแล้ว เจ้าของเขาก็อยากได้ลึกๆ เหมือนกันครับ คนที่ให้ดินเรา แต่มันล้วงน่าจะล้วงได้แค่นี้แหละ นะครับ นี่ ไม่สวยเสริม นี่ โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ